มอเตอร์เวย์สาย M6 บริเวณด่านปากช่อง เป็นจุดศูนย์รวมของการให้บริการและอาคารต่างๆ ในบริเวณนี้มีอะไรบ้าง เรารวบรวมมาให้แล้วครับ ช่วงอำเภอปากช่องจะมีศูนย์บริการทางหลวงปากช่อง เป็นที่พักริมทางที่มีขนาดใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน และจุดจอดพักไว้บริการ นอกจากนี้ยังมีอาคารศูนย์ควบคุมกลางหรือว่า Control Center Building มีห้อง Traffic Operation Center ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมโยงระบบต่างๆ เพื่อให้สามารถควบคุม และบริหารจัดการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการก่อสร้างอาคารต่างๆ หากมีความคืบหน้าเราจะมารายงานกันนะครับ